สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีนิทานเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับ มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่นชอบในการตกปลา แต่ช่วงหลังๆเขามักจะออกไปตกปลาแล้วไม่ค่อยได้ มีอยู่วันหนึ่งพี่ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ได้ชักชวนให้ไปตกปลาที่หมายแห่งหนึ่งที่ห่างออกไปประมาณ 20 กว่ากิโลเมตร โดยมีเพื่อนของพี่ในหมู่บ้านอีกคนหนึ่งเป็นคนพาไป พอถึงหมายก็ได้เริ่มออกเดินตีไปเรื่อยๆ โดยพี่ทั้งสองก็ตีกันคนละฝั่ง คนหนึ่งอยู่ฝั่งซ้าย อีกคนหนึ่งอยู่ฝั่งขวา หมายนี้ส่วนมากก็จะเป็นปลาช่อนแล้วก็ปลาชะโด หลังจากเดินตีอยู่สักพักหนึ่ง ฟ้าก็เริ่มมืด พระอาทิตย์ตกดิน ปลาก็เริ่มไม่ค่อยกัดเหยื่อ พี่ที่มาด้วยก็เดินลงไปตีในน้ำ กะว่าจะตีอีกสัก 4-5 ไม้แล้วก็จะกลับกัน แต่สิ่งที่ไม่ได้คาดคิดก็เกิดขึ้น ก็นั่นแหละครับ แห้วเหมือนเดิม แห้วติดต่อกัน 4-5 วันติดละ ยังไม่ได้สักตัว ยังไม่มีปลาตัวไหนทำลายสถิติแห้วต่อเนื่องของผมได้เลย